มีสัญญาณแปดจะเป็น True นะฮะสัญญาณไลฟ์แปดจะเป็น True สัญญาณเก้า ท่านลองดูว่าเครื่องไหนชัดกว่านะฮะ
มองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่นตามาแล้ว
นะเหตุที่คุณลุงขำนะฮะนี่นะฮะ คนที่ทำให้ลุงขำเมื่อตะกี้นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ เอ้ย ฮะ เต้นอย่างเดียว ดีแล้วอันไหนที่เหมาะกับตัวเองก็ทำแบบนั้นแหละ นี่นะฮะ บุคคลที่ทำให้ลุงขำไม่หยุดเลย คุณแม่สู้ๆนะฮะคุณแม่สู้ โอ้นะชาวบ้านสรศรีนี่สุดยอดจริงๆนะ
กฐินนะจ๊ะเด้อเพื่อน กองบุญด้วย
คุณยายสู้ๆคุณยายสู้ๆ
สวยค่ะ สวยค่ะ ของยายมีกี่คน
มองไม่เห็น แต่รอยยิ้มนะฮะอิ่มบุญ นะพวกเราเองก็ดีใจนะที่เห็นรอยยิ้มของคุณลุงคุณป้า
ได้จับเป็นหยัง
ฮะ
ไหนภาพชัดไหม
ชัดเจนเป็นบวกครับ
โอ้โหภาพชัด อันนี้ของเสือเหมือนกัน อันนี้ก็ของเสือ
อันนี้ยายสมร
อันนี้ของเสือ
อืม
สุดยอดภาพเนาะ ค่อยดูสิภาพเทคนิคว่าดูไม่ได้
เปรตส่วนบุญอ๋อดีแล้วครับผม เราก็ได้บุญนะฮะ เราเราทำบุญแล้วมีคนมาขอรับส่วนบุญจากเรานะโอ้เราก็ได้บุญอีกต่อหนึ่ง ยายสมรอย่ายอมแพ้เนี่ยอย่ายอมแพ้คุณยายยายสมร อย่ายอมแพ้นะอย่ายอมแพ้นะ
เพราะว่า ตัวหนังสือมันเล็กนะคะ ถ้าดู